เดี๋ยวก่อนใครสายลูกชิ้นปลาอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ไป ที่ร้านฮั้วก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา80 บาท ใช้ QR Code สั่งอาหารครับ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวเราไปตักลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่มาชิมก่อนครับ เลือกเส้นได้ตามใจ จะเล็กใหญ่บะหมี่วุ้นเส้นจัดไปเคี้ยวแล้วรู้เลยว่าของจริง โอ้ลูกชิ้นปลาแต่ละอย่างคือเนื้อแน่น เด้งสดลูกโตไม่คาว ลูกชิ้นปลาที่นี่ไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดา มันคือลูกชิ้นปลาที่ทำให้เราลืมคำว่าพ่อ น้ำเย็นตาโฟสีชมพูสดใส บะหมี่เย็นตาโฟแห้งก็มา มาเรามาตักลูกชิ้นปลากันใส่ในเย็นตาโฟของเรา ใครสายอิ่ม สายคุ้ม สายลูกชิ้นปลา ร้านนี้ต้องมาโดนสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ลูกชิ้นปลา80 บาทมันฟินแค่ไหน บุฟเฟ่ลูกชิ้นปลาไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่เป็นเรื่องจริง ที่อิ่มจนยิ้มไม่หุบบุฟเฟ่ที่แท้จริง ไม่ใช่กินให้คุ้ม แต่คือกินจนร้านเริ่มมองเรา ใครสายลูกชิ้นปลาสายอิ่มสายไม่รู้จักคำว่าพอแล้ว ร้านนี้ผมเตือนแล้วนะ